ท่าน สาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสด พิธีกรรม บวชเนกขัมพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง และเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน ได้อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญด้วยแล้วก็ช่วยให้ผู้บุญกับผู้ที่บวช และในวันข้างหน้า ท่านก็จะมีวาสนาบารมีมีโอกาสไปบวชได้ การบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บทุเรา เบาบางจางหายการเงินการทองก็คล่องมือ แล้วมีการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ เทวดารักษากตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องมือขับเคลื่อน ขยับเขยื้อนให้มีแต่ ความเจริญ บอกชื่อ
ยายบอกชื่อยาย
ชื่อกิมลังแสงจันฉาย
อยู่ที่ไหน
สุพรรณค่ะ
อยู่ที่ไหนนะ
สุพรรณค่ะ
สุพรรณ
จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็มาบวชเรื่องอะไร
แก้บนค่ะ
บวชเรื่องอะไรไว้
บนหลานนะ
ให้หลานเป็นอะไรอ่ะ
เจ้า หลานนะ ขอให้เขา ได้มัน แบบไงล่ะมัน ไม่เคยเชื่อฟังพอบนแล้วเขาก็เชื่อฟังดี
เป็นยังไงนะ
อ๋อหลานเขาไม่เชื่อฟังดื้อพอบนแล้ว
อ๋อ
ดื้อ
หลานดื้อเหรอ
ดื้อ
แล้วตอนนี้ไม่ดื้อแล้วใช่ไหม
ไม่ดื้อดีแล้ว
ดีแล้วนะบวชด้วยกี่วัน
5 วันค่ะ
กี่วันนะ
5 วัน
5
5 วันอ่ะตอนต่อไปเลยนะ
ชื่อสายสมรชิงดวงค่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่สิงห์บุรีค่ะ
แล้วมาบวชเรื่องอะไรอ่ะ
บทแก้บนจ้ะ
บวชเรื่องอะไรไว้
บนว่าให้ บ้านน้องชายเขาขายได้
ให้น้องชายขายบ้านได้
จ้ะ
แล้วขายได้แล้ว
ขายได้แล้วจ้ะ
บวชด้วยกี่วันนะ
3 วันจ้ะ
เอาท่านต่อไป
สาธุ
ชื่อทิติรัตน์ ศรีคำน้อยค่ะอยู่จังหวัดอ่างทองค่ะคำพ้องพอเมือง มาเบาบวชแก้บนนะคะ
บวชเรื่องอะไรไว้
อ๋อลูกสาวป่วยค่ะให้เขาหายค่ะ
ตอนนี้หายป่วยแล้ว
หายป่วยแล้วแข็งแรงค่ะ
บวชด้วยกี่วัน
3 วันค่ะหลวงพ่อ
สาธุ